คะ มีส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ จะร้องสงสัยตื่นเต้นมาก นะคะ ร้องไม่ตรงจังหวะนะคะ ร้องไม่ตรงจังหวะอ้าวแล้วก็ บางทีจำเนื้อไม่ได้ นะคะจำเนื้อไม่ได้นะคะ เนื้อมันหายไปวูบเขาเรียกว่าสมองช็อต นะคะ <laughs> เห็นไหมคะ เป็นด้วยกันทุกคนนะคะ ฉะนั้นเห็นไหมคะว่าเราประสบปัญหาเห็นไหมคะว่าเวลาเราประสบปัญหาเช่นนี้เราจะทำอย่างไร นะคะเราก็ฮัมไปเรื่อยๆสิคะเพราะนั้นเราก็ฮัมไปตามเนื้อเพลงไปจนกว่าเราจะนึกเนื้อเพลงมาได้เราก็ร้องได้เลยนะคะไม่ใช่ว่าพอเราจำเนื้อไม่ได้เราหยุดไม่ร้อง เราฮัมไปเรื่อยๆค่ะพอฮัมไปเรื่อยๆเดี๋ยวเนื้อมันโผล่ขึ้นมาเอง นะคะดำน้ำงมหาเดี๋ยวมันขึ้นมาเองได้มาเอง นะคะได้ <laughs> ลองทำดูครูเองก็ประสบเรื่องนี้มาเยอะนะคะครูก็ลงไปงมเอาเนื้อขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะใช้วิธีฮัมไปฮัมมาก็ได้เนื้อขึ้นมานะคะฉะนั้นนี่นะคะเป็นประสบการณ์ที่เราจะต้องนำเอามาใช้นะคะแล้วก็ คำสั้นคำยาว คำสั้นคำยาวก็ยังแก้ยังไม่ได้นะคะบางคนก็ยังใช้เหมือนเดิมนะคะคำสั้นก็เป็นคำยาวไปเรื่อยๆนะคะ ฉะนั้นพยายามหน่อยเรื่องคำสั้นคำยาวเนี่ยอยากให้ร้องให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็บางทีร้องแบบผิดคีย์ไปเลยนะคะความตื่นเต้นนะคะตื่นเต้น ร้องคนละคีย์กับทำนองเพลงไปนะคะ แล้วก็ บางคนก็ไปลดคีย์อีก นะคะลดคีย์ซึ่งไม่ได้ ซึ่งที่ครูบอกแล้วว่า จะลดคีย์ได้ก็ต่อเมื่อ เพลงผู้ชายถ้าผู้หญิงร้องให้ลดคีย์ นะคะ อย่างเพลงผู้หญิงถ้าผู้ชายจะร้องอยากจะเพิ่มคีย์เพิ่มได้ แต่ถ้าร้องได้ในคีย์ของผู้หญิงก็โอเคนะคะแต่ว่าเพลงปกติเนี่ยที่ ผู้หญิงหรือผู้ชายร้องเนี่ยอย่าลดคีย์ ครูบอกแล้วว่ามีอยู่ท่านเดียวที่ร้องคีย์จีคือรุ่งฤดีแพ่งผ่องใส ฉะนั้นสามารถลดคีย์ได้เป็นบางเพลงนะคะที่ เราต้องดูด้วยว่าเพลงที่จะร้องคีย์จีหรือเปล่าไม่ใช่ว่ารุ่งฤดีนี่เขาจะร้องคีย์จีทุกเพลงนะคะบางเพลงเขาก็เป็นคีย์ E หรือ E flat ซึ่งถ้า E หรือ E flat ร้องได้ ร้องได้นะคะฉะนั้น อย่าลดคีย์นะคะพอลดคีย์ปั๊บเห็นไหมคะว่าเพลงเนี่ยจะแข็งกระด้างทันทีเลยฟังไม่ไพเราะเลย ระดับเสียงสูงเสียงต่ำมันไม่มี มันจะเป็นเสียงไปเรื่อยๆเลยนะคะเวลาลดคีย์แล้ว ครูถึงบอกเอ๊ะทำไมไม่ให้ลดคีย์ล่ะในเมื่อ ร้องไม่ได้ขึ้นเสียงไม่ได้ ก็ เห็นไหมคะว่าพอลดแล้ว มันจะ ฟังแล้วไม่ได้เรื่องเลยนะคะเพราะว่า ครูผ่านประสบการณ์นี้มานะคะผ่านประสบการณ์มาฉะนั้นแบบถึงได้เอา มาใช้ว่าอย่าให้ ได้ลดคีย์กันเพราะว่าเห็นแล้วว่าทุกคนร้องได้ไม่ใช่ร้องไม่ได้เสียงสูงบอกแล้วว่าเสียงสูงให้ทำอย่างไร เสียงต่ำให้ทำอย่างไร นะคะ ก็ทุกคนเนี่ย ก็ทำได้แทบทั้งนั้นนะคะพอบอกไม่ให้ลดให้ร้อง ตามปกติก็ร้องได้ไม่ใช่ร้องไม่ได้เพียงแต่ว่าการร้องคีย์สูงเนี่ยมันจะรู้สึกว่าการใช้ตรงส่วนเนี้ยมันจะเยอะมากนะคะพอใช้เยอะมากมันแหมรู้สึกว่าฉันร้องไม่สบายเลยนะคะ คนที่ร้องเพลงถ้าไม่ใช้ส่วนใดของร่างกายไม่ใช่นักร้องค่ะ การร้องเพลงต้องใช้ทุกส่วนภายในนี่ต้องใช้นะคะ ต้องใช้หมดเลย ถ้าคุณคิดว่า คุณจะร้องเพลงแบบฉันไม่ต้องใช้อ่ะฉันร้องฉันเหมือนกับการพูดอย่างเงี้ยพูดนี่มันไม่ต้องใช้อะไรเลย นะคะเพราะว่าพูดเนี่ยเป็นเสียงระดับเดียว ระดับเดียวหมด ฉะนั้นการร้องเพลงคือการใช้ ส่วนอวัยวะภายในนี่ทั้งหมด นะคะ อย่าให้อวัยวะภายในมันสบาย ถ้าหาก มันสบายแล้วนะคะเราก็คงจะสบายไปด้วยคือไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาร้องเพลงได้ละ นะคะนอนสบายเลยนะคะหัดให้ ปอดตับม้ามอะไรต่างๆเนี่ยนะคะมันทำงานนะคะทำงานร่างกายเราจะได้สมบูรณ์แข็งแรงนะคะการร้องเพลงนี้ใช้อวัยวะภายใน เป็นการเสริมสร้างนะคะให้ร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะ อย่าง เพลง บางครั้งนะ คำพูดถึงคำสั้นคำยาว เนี่ยมันมีเยอะหลายหลายท่านนะคะที่ยังร้องยังนั่นบางท่านยังไม่เปิดปาก นะคะไอ้เรื่องเปิดปากเนี่ย บอกหลายครั้งแล้วนะคะ อย่าคิดว่าการร้องเพลงฉันร้องได้ร้องคือร้องออกมาเป็นเพลงอะร้องได้นะคะโดยที่ยังใช้ ปาก เหมือนเดิม เหมือนเดิม แต่คนฟังนะเขาจับใจความไม่รู้เรื่อง ตัวเองเนี่ยร้องร้องร้องออกไปไงฮะคิดว่าเหมือนกันการพูดอะเราพูดพูดพูดไปเงี้ย บางครั้งคนฟังเนี่ยเขาฟังไม่รู้เรื่อง ถ้าพูดไม่ชัดเจน นะคะฉะนั้น การร้องเปิดปากกว้างๆเป็นการ ทำให้คำเนี่ยมันคมชัดขึ้น ถ้าหากว่าเราไม่เปิดปากกว้างๆคำมันไม่คมชัดเลยค่ะ ฟังไม่รู้เรื่องเพราะเพลงเวลาร้องเนี่ยมันจะต่อเนื่องกันไปเลย ต่อเนื่องกันไป ถ้าเราอ้าปากกว้างปั๊บคำเนี่ย มันจะปรากฏเป็นคำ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 แล้วคนฟังนะเขาจะรู้เรื่องเลยว่า เพลงอันนี้มันหมายความว่าอะไรนะคะ คนที่เสียงไม่ดี นะคะ เสียงไม่ดี คำว่าเสียงไม่ดีเนี่ย มันจะ ไม่มี ทุกคนมีเสียงเป็นเอกลักษณ์ของประจำตัว ของตัวเอง จะเป็นเสียงสูงเสียงต่ำเสียงแหบเสียงห้าวเสียงเล็ก เสียงทุกคนไม่เหมือนกัน เพียงแต่ว่าการร้อง นะคะถ้าทำถูกต้อง ทุกอย่างเพลงที่คุณร้องออกมาจะไพเราะ แต่ถ้าคุณไม่ทำตามที่เรียนมานะคะ ลองร้องไปตามใจฉันแล้ว ก็ เพลงมันก็จะขาดความไพเราะคนฟังก็ จะไม่สนใจเพราะฟังไม่รู้เรื่องไงคะเพราะฟังไปแล้วก็ ไม่รู้เขาร้องว่าอะไร ฉะนั้น การใช้ปากกว้างๆนะคะ ขอให้ใช้เถอะค่ะ เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ บางที ร้องไป ร้อง ผิดจังหวะ นะคะผิดจังหวะไปเรื่อยๆแต่พอร้องไปเรื่อยๆอ่ะ ก็ โดย ก็ลงจังหวะได้นะคะก็ แต่ว่าครั้งแรกคิดว่าคงจะ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ประมาทเนาะตื่นเต้นใช่ไหม ครูบอกแล้วว่าการจะฟัง intro เนี่ยใช้สมาธิ สมาธิไม่เกิดเลยแต่ละคนนะคะตื่นเต้นอยู่นั่นน่ะนะคะ สมาธิไม่เกิด ฟังแล้วค่ะใครเขาจะมองอะไรก็มองไปเนี่ยหูเราเนี่ยฟังดนตรีอย่างเดียว ฟังดนตรีแล้วเราก็ ท่องไว้ว่าขึ้นต้นว่าอย่างไร ถ้าหากว่าขึ้นผิด กลัวขึ้นผิดคีย์ให้ฮัมตามเสียง intro ฮัมไปเลยค่ะฮัมตามเสียงเลยเสียงเขาเสียง intro มันจะคีย์อะไรคีย์ E คีย์อะไรก็แล้วแต่คุณฮัมไปเลยค่ะรับรองได้คุณจะไม่ผิดคีย์เลยที่คุณขึ้นผิดคีย์เพราะคุณไม่ฮัม นะคะ ถ้ากลัวบอกให้ฮัมไว้นะคะครูเองครูยังฮัมเลยนะคะต้องฮัมไว้นะคะฮัมอยู่เบาๆอยู่ในลำคอแล้วก็จะขึ้นได้ ไม่ผิดหรอกนะคะขอให้ นำที่ครูแนะนำเนี่ยเอาไปใช้อีกครั้งหนึ่งนะคะให้ปรับปรุงนะคะอันนี้เป็นแค่หนที่สองเองเราต้องปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็ โอเคอะนะคะก็